อลองพญาจะมาอยู่ในหัวใจ
ทหารเรากลับมาแล้วพี่ค่ะ
เสียท่า นาย อลองยามาเสียท่าให้ศัตรู ตัดแขนเอาตั้งแต่นี้ต่อไป ต้องอายเขา ต้อง พิการแล้วเรา อารมณ์พยา
พระองค์ท่าน
เดี๋ยวเรา เมตตาอวยพร
สิ่งที่พระองค์นั้น
ขึ้นเฝ้าด้วยกูอลองพญา แสดงว่ามึงกลับมาเนี่ย ภารกิจที่กูจะให้มึงไปทำของสำเร็จดี
มีข่าวดีที่ให้พระองค์นั้นกำลังกำสวนอยู่
ว่ามา
ได้มีพระทัยที่แช่มชื่น สำหรับพระธิดา ทั้งหม่อมฉันทั้งหมด ได้ชิงตัว มาหมดแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
หม่อมฉัน ทำภารกิจสำเร็จ ก็หวังว่าพระองค์ท่านจะทรงปิติและยินดี คลายโศกเศร้า ในการที่เสียพระกรในครั้งนี้ได้พระพุทธเจ้าค่ะ
ขอบใจมากทหารเอกของข้าทั้งสอง
และครั้งนี้ ได้นำพาพระราชธิดานั้น สตรีงาม เพื่อกลับมาในวังหม่อมฉันจะตามนาง เพื่อมาเข้าเฝ้าพระองค์นะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยมานี่ดิเฮ้ยมานี่ดิ
เจ้าค่ะ
ไม่แปลเข้ามาให้ก้มหน้าก่อน แต่มึงมานี่มาคุยกับกู
เอาเข้าไปได้
เขารู้ไหมเราแขนขาดเนี่ย
แขนขาด
ใช่
ไม่รู้พี่ค่ะยังไม่ได้บอกก็เขาเพิ่งมาจะรู้ได้ยังไงพี่ค่ะ
เขาไม่รู้ว่ากูแขนขาดเหรอ
ไม่รู้
ผมน้ำ
ไม่รู้พี่ค่ะ
ตอนมาแขนมันมีสองแขน
ผมน้ำ
ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดเขาเห็นว่ากูแขนขาดขึ้นมา
โอ้อายเขาสิ
อายนี่กูเป็นเจ้านะ
เราเป็นเจ้าเป็นเด็กไอ้ด้วนอยู่คนเดียวมันอายเขา
ว่ามึงต้องช่วยกูแล้วล่ะ
ทำอะไรพี่ค่ะ
รักกูไหม
รักพี่ค่ะ
กูขอแขนข้าง
ขอประทานภัยพระองค์ทรงพูดส้นตีนอะไรพี่ค่ะ
มึงอย่าพูดพระบาทพระบาท
อันก็ขอโทษแล้วไง
มึงด่ากูขนาดนี้มึงไม่ต้องขอโทษกูก่อนก็ได้
เอาแขนคนเอาจะเอาแขนมันไปแทนแขนพระองค์ได้ยังไงอะ
กูไม่ได้หมายถึงให้ตัดแขนมึงมาอยู่กับกู
เอางี้ไหม เอาทำอะไรอะ
คือให้มึงเนี่ยมาเป็นต่อแขนให้กูเอาแขนของมึงเนี่ยมาเป็นพระกรข้างขวาให้แก่กู
ตัวพระองค์กับแขนกระหม่อม
เออ ใช่ถูกต้อง
แบบเหมือนเขายืมไปใช้ว่างั้น
ยืมก่อน
เอา
ชั่วครู่ชั่วครู่
รู้ไหมล่ะแขนนี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
ทำไม
นี่ออกทีวีมาหลายช่องเลยนะ
โอ้
แขนนี้มันมีราคานะแขนเนี้ย
เดี๋ยวกูจ่าย เดี๋ยวกูให้ค่าตัวมึงวันนี้
ได้ด้วยเหรอ
ค่าตัวกูเดี๋ยวกูยกให้มึงหมดเลย
ไม่พวกเราได้ค่าตัวด้วยเหรอ
ได้ดิ
ตั้งมาก็ยังไม่เคยพูดถึงเลยนะเรื่องค่าตัวเนี่ย
เอาไม่รู้ได้คน400
ฮะ เหรอ
เออ
เออเขารวมๆกัน เอางี้
เออ
แขนของฉัน
แขนมึง
แทนพระองค์เอางั้นต้องซ้อมก่อนไหม
ก็มันก็ต้องลองดูสิให้มันไม่เก้ไม่กัง
ตั้งแอคได้เลย
ไอ้ชิบหายเอ้ยมึงจะมาข้างซ้ายได้ยังไงล่ะแขนบ้านป้ามึงงอกมาสองแขนในข้างเดียวกันหรือไงล่ะ
เราเป็นเจ้าที่ยิ่งใหญ่ก็ได้มีมือสองข้าง
มันไม่มี
เอาข้างไหน
เอาข้างขวา
อ๋อข้างขวาได้ไหมครับ หมายแต่แขนเรามันเหี่ยวไม่เท่ากันเลยนะ ปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย นี่มือเหมือนฉันดูไปเหมือนแง่งขิงเหมือนกันเนี่ยนะ
คนบ้าอะไรอำตัวเอง
มาแล้ว
แม่ เหมือนแขนชิวาว่าเลย
หมอฉันทำตามพวกอย่าตลกสิ
เออไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลกทีนี้หน้าใจหน้าบทอ่ะส่วนมากเนี่ย
เขามาแล้ว
ข้างขวานี่คือเขาจะใช้บ่อย
อ๋อทำบท
อ่าอาจจะวาดมือแต่ไหนละไหนแบบว่า
ได้อยู่ เอาอะไร
อาจจะเราจะไป
จะไป
จะมา
มา
ไป
ไป
มา
มาดิ
มาดิ
มาดิไปยืนทำเหี้ยข้างนอกอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาเราเป็นเจ้าเราต้องมีเชิงหน่อย
อ๋ออันนี้เรียกเมียเข้ามาอ๋อโอเค
ฉัน
ฮะ ฉันอ๋อ ฉันเมีย
นี่ฉันข้าวฉันข้าวอันฉันแบบฉันข้าวดิฉันข้าวแบบพระฉัน
เจ้าใช้เสวยไม่ใช่ฉันพระองค์
อ๋อโอเค
เอออย่าเล่นดิเขามากันแล้วเนี่ย
ได้ เอางี้ เอาอันตัวเราอลองพญาเป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ สองทหารหารไปรับพวกเจ้ามาแล้วใช่ไหม ข้านี่ร้อนใจร้อนโอ้โห
อะไร
โกรธอะไรกูเนี่ย
ไม่ได้โกรธไงก็ร้อนใจ
ร้อนใจแล้วทุบแรงทำไมกูหายใจไม่ออกนะ
อ๋อเบาๆนะ
เบาๆเขาเจ้าได้ร้อนใจ ซะเป็นเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวเอาเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้แม่นาง เงยหน้าขึ้น แม่นางทั้งสองธิดาแห่งพ่อเมืองน่าน เงยหน้าชมพระพักตร์ข้าอีกสักรอบหนึ่ง
ขอพระองค์ทรงพระเจริญเพค
ลองมึงไปกูนะไปกูอย่าไปกู ฮะ
เราคุยชมเขาก่อน
อย่าร้องแล้วค่อยคุย เหลือบ ชะแง แลเห็น หน้าสัมผัส แม่นางเอก ดวงรัก ลูกนาราย
แล้วไปแล้ว
ไป โยกโยกไป ชวนมาอยู่ กับคณะ ของพี่ชาย ไป ไหม ไป ไหม เราแม่คุณ
ยังไม่ตรงนู้นแล้ว
รักจริงเล่นจริงและยิ่งเห็นอยู่ นางเอกน้องบู ลูกจำลูน หน้าตาละไม้ขายแม่คุณ หน้าตาคุณคุณ เหมือนนวลผ่องเอ่ย
พระองค์นี่เป็นเจ้าไปเล่นท่าเหมือนกันเนาะ
พวกเจ้า แม่นางทั้งสอง มากันพร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้ว เอ้ามาตรงนี้ มา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำไม
ก็นอบน้อมบ้างดิก็ไหว้คนอื่นดิ
เจ้าดิหายเจ้าเราไหว้ไม่ได้
ไม่ต้องไหว้แล้ว
ยังไหว้ แม่นาง วันนี้ รู้สึกว่าอากาศมันร้อนเหลือเกิน ทำความรู้สึก คันมากเลย ข้างบน คันมากเลย แม่นางทั้งสอง ดูสภาพแล้วเดินทางมาจากแผ่นดินฉัตรวาร น่าจะเหนื่อย อากาศร้อนด้วย คันแย่คัน คัน หิวไหม หิวไหม หิวไหม
หิวเพคะ
ไม่หิวเหรอ กินของว่างของเมืองเราของแผ่นดินผู้กามประเทศ
มีอะไรแนะนำคะ
วันนี้ เดี๋ยวจะทำโรตี ให้พวกเจ้ากิน อ่ะ มาบีแป้งก่อน แป้ง อ่ะ อยากข้างบนแป้งข้างบนบีข้างบน บีแป้งอ่ะ ถ้าเกิดบีแป้งอ่ะแล้วเข้าแม่นาง แล้วเข้าแม่นาง อยากให้ทั้งสอง มาอยู่ในใจ ไอ้นี่มันไข่โรตีก็ไม่กินแล้วไม่ใส่ไข่แล้ว